โอ้โหดู
สีโคตรน่ากินเลยลุงส้มตำที่กัมพูชาค่ะทุกคน
อุ้ย โอ้โหทำเองแล้วครับล่าสุด ว้าว
ว้าว
ออกุล
ออกุลดูสีโคตรน่ากินมากินส้มตำที่กัมพูชาค่ะทุกคน
โอ้โหดู เฮ้ย มาเด้อมาเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อ เขามีอะไรบ้าง
បុកល្ហុង
อ๋อ
บอกแล้วห้อง
ទឹកប្រហុកទឹកកាពិ
อ๋อตำปะฮอกทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลองกินส้มตำอยู่ที่กัมพูชานะครับ
นี่
แมนคนลาว <laughs>
มุยมื่นเหรอ
បាទ10000
มุยมื่นเท่าไหร่ลุง
หมื่น 10,000ไง100 บาท
100 ก็ลองกินก็ได้
มวยหมื่น ฮะ อ๋อเขาใส่นี่ด้วย
មួយ
มวย มวยก็คือหนึ่งนะครับ
มาค่ะทุกคนมากินตำบักฮุงอยู่กัมพูชาค่ะ
อุ้ยอยากเห็นนี่
โอเค
อ๋อเขาใส่พริกแห้งด้วยเหรอ
โน
อุ้ยเสียงครกแบบ เสียงสวรรค์
เด้อ
<laughs>
นี่แหละกะปิอันนี้ปลาร้าปลาร้านี่
ปะฮอก
ปลาฮอก
ប្រហុកដាក់ជុំគ្នាអត់តែមួយ
ใส่เลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวมาดู อันนี้คือ
โอ้ยเสียงโคกแค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้ว
ส้มตำนะครับอยู่ที่กัมพูชา
หอมมากเลย
เขาใส่อะไรปลาฮอก
คล้ายๆกะปิปลาร้าแน่เลยเนี่ย
อ๋อ
មួយទៀតបង
นี่โอ้เขาใส่นี่ด้วย
แต่หอยแครงด้วยพี่ลุงมาดูสีโคตรน่ากินเลยลุง
ไหนๆเขาดูหน่อย อ๋อนี่โอ้โห
สีโคตรน่ากินเลย ออกกึ้น
ลองชิมดูลองชิมดู ดูดิจะเป็นยังไง ใส่อีกหน่อยนึง โอเค ตำเองแล้วครับล่าสุด
เฮ้ย กะปิลุง
อ๋อ มาดาวเดี๋ยวให้เขาทำเลย โอ้โหดู
มีเส้นมะละกอไหม นี่
โอเค <laughs>
ตำตำ
นี่ครับ
ចាតាមមួយ
ตำ
ดูครับทุกคน โอ้ดาวลองชิมดู เป็นยังไง ชะงันปะ
ให้นี่ นี่กินนี่
<laughs> โอเค
ชะงันชะงันอะไรมาก
<laughs> ว้าว
ว้าว
ออกุล
ออกุล
โอ้โหดู
ดูสีโคตรน่ากินมากินส้มตำที่กัมพูชาค่ะทุกคนสีน่ากินมากอันนี้ตำหอยแครงนะคะ
เฮ้ย ดาวใส่อะไรนะเขาไม่ใช่กระเป๋อะไรนะปลาร้า
มันออกกะปิ หอมกะปิรสชาติกะปิเลย น่าจะกะปิปรุง
มาเดี๋ยวมาลองชิมดู เป็นยังไงรสชาติ
แบบ ชะงันอะ
ให้กี่คะแนน
เก้า
9เลยเหรอ เฮ้ยเขามีขนมจีนด้วย
เมื่อวานแต่บ่เผ็ด
เผ็ด <laughs> เอาแล้ว
บักพริกเผ็ดแห้งกำให้เขาเองแล้วบางนึง
<laughs> เขาถามอยู่ว่าเอาเยอะไหม กำให้เลย
กำเองเลยมีหอยแครงด้วยมีขนมจีนด้วย
นี่ครับ อันนี้อยู่ที่เมืองสตึงไตนะครับอยู่ที่ทางภาคเหนือของกัมพูชา
กินกับข้าวปุ้น
มาเด้อมาเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อ
จกเลย แซ่บ
ชะงั่น
แซ่บ
แต่เผ็ด <laughs> เดี๋ยวเรามาลองมึง ส้มตำที่บ้านเขาเนี่ย กะปิกับปลาร้าเขาหอมมาก หอมกะปิ แซ่บชะงั่น ดาว
ไข่ลูก
ไข่ลูกไข่ลูกอันนี้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ ลูกเท่าไหร่นะ15 บาท
15,000กินกับตำบักหุ่ง ว่าพวกมันเข้ากันบ่
ดูดิจะเป็นยังไง ไข่ลูกครับผมมีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยไข่ลูก เข้ากันปะ
มันแห้งเข้ากันแห้ง ตำบักหุ่งมันแซ่บ
<laughs>
ไข่หอม มันอ่ะ มาเด้อมาเด้อ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับไข่ลูกอยู่ที่กัมพูชานะครับผม ทุกคนเห็นอาหารแบบนี้อาจจะคิดว่าแบบอยู่ไทยอยู่ลาวไม่ใช่นะ
อยู่กัมพูชา
อยู่กัมพูชานะเนี่ย
มาเที่ยวต่างประเทศก็จะกินส้มตำเขาไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเป็นแบบกะปิ
นี่น่ากินมาก กะปิหอมดี
หอม แซ่บแห้ง
อันนี้ไข่ลูก
เข้ากันปะ
เป็นไง
ชิงกันน่ะ สีดูน่ากินแห้ง ดูสีส้มตำเขาสะก่อน สีแซ่บแห้ง
ทานปะ
แซ่บแห้งแซ่บอีหลี
<laughs>
ใครจะคิดว่ามาเที่ยวกัมพูชาจะมีส้มตำอร่อยๆกิน อร่อยแห้งแซ่บแห้ง
ดูจากน้ำก็รู้ <laughs> 3 ขวด
แซ่บแห้ง ส้มตำที่นี่เขาใส่ใบโหระพาด้วยค่ะ
นี่ใส่ใบโหระพาทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้
16,000
16,000คือประมาณ 100ประมาณ150อ๋อกุญจราน
รวมน้ำรวมไข่ อากุนจรัน อากุนจรันจรัน
<laughs> ใช่งั้น
ชิงัน
<laughs>
แซบแซบ
ตกสบายเอากุล
สบาย